กราบสวัสดีพี่น้องป้องปายเบิดสุผู้สุคนพี่น้องจ๋า มื้อนี้ก็สิมาเข้าช่อนาคให้พี่น้องเบิ่งพี่น้องอย่าเพิ่งเบื่อเพิ่งหน่ายพัชชาเด้อจ้ะอันนี้พัชชาเปียไว้แล้วเด้อพัชชาจะมาเข้าอย่างเดียวจ้ะ ช่อนาคเนาะพี่น้องเนาะ อันนี้จะพับเป็นสามเหลี่ยมประกบใส่ซื่อๆจ้ะ นี่ประกบใส่ มื้อนี้จะใช้เป็นนิ้วหางหงส์เด้อพี่น้องเด้อจะบ่ได้ใช้นิ้วโบราณแล้วก็จะบ่ได้ใช้นิ้วประยุกต์แต่จะใช้เป็นนิ้วหางหงส์นี่จ้ะ คือนิ้วพัชชาได้ม้วนไว้แล้วเด้อจ้ะ อืมอันนี้เข้างอนนาคก่อนจ้ะ งอนนาค ช่วงนี้จะเป็นช่วงตานาค ส่วนนี้เฮาสิใส่ให้หน้านาคแบบสะพรึงออกมาจักหน่อยพี่น้องจ้าบางคนเขาเจ้าก็บ่ใส่ในส่วนนี้แต่พัชชาจะใส่เด้อจ้ะ อันนี้ก็แล้วแต่ความชอบเนาะพี่น้องเนาะ จ้ะ ใส่ลงไปสักสามชั้น วินหัวพี่น้องเอ้ยนั่งเฮ็ดอยู่นี่ก็วินวินแต่จะเป็นอย่างวินต่อหัวหลังจากนั้นเราก็สิใส่ตัวนี้ลงไปจ้ะ นี่ ลดหลั่นลงมานิดนึงจ้ะ ใช้ใบตองห่อจ้ะ ใช้ใบตองห่อแล้วค่อยใช้สเตปเปอร์เพราะว่าถ้าเราใช้ อ่าสเตปเปอร์เย็บนี่น่าจะบ่เข้าเพราะว่าเพิ่นหนาได้พี่น้องหนาแฮงจะใบตอง จ้ะ เย็บลงมาแบบนี้ต่อไปก็จะเป็นช่วงปากของนาคจ้ะ นี่จ้ะ ปากนาคพัชชาเปียกลงมา สามสี่ ชั้นหั่นเข้านี่เด้อจ้ะ ลดหลั่นลงมาจ้ะลวดก็ปล่อยไปเลยเด้อพี่น้องเด้อลวด ใช้ใบตองคือเก่าจะห่อ จ้ะ ห่อแล้วก็เย็บ เย็บลงไปหลายๆลูกสเตปเปอร์พี่น้องจ้า ในลักษณะแบบนี้ต่อไปเราก็จะเปลี่ยนเป็นคอนาคลงมาจ้า ลวดทะยานวัดสั้นเราก็ต่อลวดอีกก็ได้จ้ะ เดี๋ยวคอนาคก็สิใส่ใบตองอีกขนาดนึงเด้อจ้า จ้ะ ใบตองจะน้อยกว่าใบตองที่เฮาเอามาเฮ็ด เอ่อ งอนนาคอยู่จ้ะ งอนนาคนะใช้ใบตองใหญ่เพราะว่าเราต้องได้ อ่า ห่อ ตัวปากตัวงอนใส่กันเนาะ ก็เปลี่ยนลงมาเรื่อยๆจากส่วนนี้นะ เปลี่ยนลงมาเรื่อยๆว่าเราอยากได้ยาวส่ำใดเนาะ ใหญ่ส่ำใดโอ้ยใบตองขาดอ่ามันนี่ดึงแฮงโพดพี่น้อง <laughs> ดึงแฮงโพดก็ขาดใบตองก็ได้ ใบตองเป็นคือใบตองบ่แม่นกล้วยกล้วยตานีเหื้อนะพี่น้องกล้วยตานีหลายปีแล้วจะกลายเป็นฮอดกล้วยป่าแล้วนะ ใครสนใจสเต็ปเปอร์ก็สั่งได้เด้อพี่น้องเด้อสเต็ปเปอร์ใส่ดีแท้ใส่ดีว่าสองร้อยห้าสิบบาทส่งฟรีเก็บปลายทางใส่ลูกได้สองแถวแบบนี้จ้ะ บางคนถามหาสเต็ปเปอร์ใหญ่เบอร์สามสิบห้ามีบ่บ่มีพี่น้องจ๋าแล้วก็บ่นิยมใช้จ้ะเพราะว่าพัชชาซื้อมาใช้แล้วมันบ่ตอบโจทย์พัชชาก็เลยบ่ใช้จ้ะ แล้วก็ให้พี่น้องสังเกตว่ามีคนใช้บ่คนเทศใบสีส่วนมากเขาบ่ใช้กันได้พี่น้องสเต็ปเปอร์ใหญ่นะ มันบ่ตอบโจทย์จ้ะ มันใหญ่มันเคอะคะอะไรอีกอย่างก็ มันปากแคบเวลาเฮ็ดแล้วเฮ็ดยากเขาก็เลยบ่นิยมใช้กันให้สังเกตเบิ่งโลดเด้อบ่แม่นพัชชาเว้าเด้ เออบ่มีไผใช้อีหลีให้สังเกตเบิ่งทุกช่องเลยว่าไผใช้สเต็ปเปอร์ใหญ่บ่มีพี่น้องจ๋า บ่มีดอกที่คนจะมาใช้สเต็ปเปอร์ใหญ่เฮ็ดบายศรีนะ มันเฮ็ดยากพี่น้อง มันบ่ถนัดมือคือสเต็ปเปอร์เบอร์สิบหั้นนะอืมใครสนใจก็สั่งมาได้จ้ะพี่น้องจ๋าส่วนพี่น้องทาง YouTube ก็สามารถติดต่อมาทาง Facebook พัชชามายาหรือโทรเบอร์ ศูนย์ เก้า สาม หก เก้า สาม สี่ หนึ่ง แปด สี่ เนาะจ้ะสเต็ปเปอร์ปากกว้างใช้ดีใช้ทนจ้ะ บางคนบอกสเต็ปเปอร์มันน้อยมันเย็บบ่เข้าพัชชาก็บ่เห็นว่าข้อยเฮ็ดอันบายศรีบวงสรวงนี่ก็จักจักเทื่อแล้วก็คือว่า เข้าทุกหม่องเข้าทุกอันเข้าทุกเทื่อเฮ็ดมานี่ก็จักจักปีแล้วนะ แม้แล้วบางคนย้านเปลืองลูกสเต็ปเปอร์พี่น้องบางคนเย็บนะเออย้านเปลืองลูกสเต็ปเปอร์เลยเย็บแบบว่าลูกสองลูกหั้นนะ มันก็บ่แน่นแล้วเฮาเลยย้ำลงย้ำลงเปลืองกะยาเด้ขอให้งานงามหั้นนะเอาขึ้นอันนั้นนะเนี่ยเวลาเย็บลงให้เป็นจังหวะปึกปึกปึกอย่าเพิ่งไปเย็บรัวๆถ้าเย็บรัวๆบางเทื่อลูกเพิ่นก็จะค้างเนาะเฮาก็ต้องรู้จักหลักการหรือว่าเทคนิคในการเย็บลงไปนะพี่น้องจ๋า อันนี้จะเป็นคอนาคเนาะข้อยก็เลยเว้าไปเรื่องสเต็ปเปอร์ก็ยาวเลยบัดนี้ เอาเบิ่งเอาตามรูปนี่แหละพี่น้องจ๋าอันนี้จะใหญ่เนี่ยจักหน่อยเด้อนี่พี่น้อง ช่อจะใหญ่จักหน่อย อันนี้ก็น่าจะเปลี่ยนลงมาประมาณสิบเอ็ดชั้นพี่น้องจ๋า เพราะพัชชาเปียห่างอยู่บ่ได้เปียที่ช่วงคอถ้าเปียที่แล้วเราจะหักคอยาก คอนาคนะ อันนี้ก็แล้วแต่เทคนิคไผเทคนิคมันดอกว่า จ้ะ อันนี้จะเป็นแม่บายศรีใหญ่แน่ ส่วนมากแม่บายศรีที่เป็นช่อนาคนี่พัชชาแนะนำให้ใส่แต่ชั้นแรกพี่น้อง อืม ถ้าเป็นบายศรีชั้นเดียวก็โอเค ถ้าเราใส่สามชั้นนี้ฐานโฟมเขาต้องสูงได้ ถ้าฐานโฟมเขาต่ำนี่บ่งาม อืม จ้ะ ค่อยวินพี่น้องเออเว้าไปนี่ค่อยก็วินได้เนี่ย บัดแล้วก็ห้อยวิธีเข้าช่อบัดนี้พี่น้องจ้า เข้าช่อก็เรียงมาเรื่อยๆนี่แหละจ้ะ แต่เทคนิคของพัชชาเนาะ เข้าช่อบายศรี เวลาเข้าประยุกต์ของเทคนิคของพัชชาน่ะจะใช้สเตปเปอร์สองตัวพี่น้องเออคือเก่าคือเดิมบ่ได้เปลี่ยนแปลงหยังจ้ะ อืม บางคนเขาเจ้าก็ใช้ตัวเดียวแหละถนัดไผถนัดมันพี่น้องจ๋าเทคนิคไผเทคนิคมันเนาะจ้ะบ่มีหยังผิดบ่มีหยังถูกเด้อพี่น้องเด้อแล้วก็บ่มีหยังตายตัวพี่น้องจ๋านี่ก็เรียงกันลงมา นิ้วหางหงนี่จะเข้าช่อแบบโบราณง่ายเนี่ยจักหน่อยพี่น้องจ๋าเพราะว่านิ้วเพิ่นจะบางน้อยเนาะจ้ะจะแตกต่างกันกับนิ้วบายศรีประยุกต์เนาะถ้านิ้วบายศรีประยุกต์นี่ก็จะเข้ายากเลยจักหน่อย จ้ะ นี่จ้ะก็ห่อเข้ามา อันนี้อาจจะเป็นแม่สิบหกหรือแม่ยี่สิบเอ็ดเนาะพี่น้องเนาะถ้าแม่บายศรีใหญ่ขนาดนี้นะพี่น้องจ๋าเพื่อให้เหมาะสมกับตัว นาคของเราเนาะจ้ะ จ้ะ เรียงมาเรื่อยๆบ่ได้ยุ่งบ่ได้ยากเลยเนาะคลิปนี้ก็สิยาวจักหน่อยเด้อพี่น้องเด้อขอโทษขออภัยหลายๆ ห่อลงไปปุ๊บสเตปเปอร์เย็บด้านหลังเวลาเย็บด้านหลังให้เย็บต่ำๆอย่าเย็บขึ้นสูงบางคนเย็บขึ้นสูงใบตองลังจ้ะ ใบตองลังดึงมาใบตองก็แตกจ้ะอืม มันค่อยย้ำสเตปเปอร์เนี่ยเป็นสิบลูก ตอนนี้เอาเข้าช่อแล้วแล้วพี่น้องเหลือแต่ดัดโค้งดัดงอเนาะ อ่ะพัชชาก็จะดัดเลยจ้ะ นาคนี่เฮ็ดงามทำได้ก็ตามถ้าเจ้าดัดบ่งามโค้งบ่งามก็บ่งามจ้ะอีหลีเด้ บ่แม่นว่าค่อยเว้าเอาเด้จ้ะ มันส่วนหนึ่งก็อยู่กับเฮาดัดโค้งดัดงอนี่แหละ นี่จ้ะ ช่วงปากนี่สำคัญ งองามก็งามงอบ่งามก็บ่งาม จ้ะ ช่วงปากช่วงคอนี่สำคัญแฮงเวลาดัดคอนาคดัดปากนาค นี่เด้จ้ะ งาม งานบวชได้เลยจ้ะพี่น้องจ๋า แม่บายศรีงานบวชนี่โอเคเลยจ้ะ นี่เป็นแม่สิบห้าจ้ะ ที่แรกว่าที่ใส่สิบหกแหละ ก็เลยเอาเลขคี่แค่ซะ งามแฮงพี่น้อง ข้อยมัก <laughs> จักผู้ใดมักนำบ่ เจ้าของก็ย้องเอาเจ้าของว่างามแฮง ข้อยมักเด้ซะ ยังบ่ได้ติดตาใส่เด้อนี่ ข้อยวินหัวพี่น้อง นั่งเฮ็ดอยู่ข้อยก็วินวิน บ่แม่นข้อยเป็นความดันบ่เป็นหยังนี่ ข้อยคือมาวินแท้ นอนก็คือว่าเต็มอิ่มอยู่ งามบ่พี่น้องจ๋า ชัดเจนอยู่บ่เนาะ เป็นจั่งใดเจ้าค่ะ ติชมเข้ามาหนูพี่น้องจ๋าว่างามบ่งามจ้ะ คันเบิ่งแล้วถืกอกถืกใจพอมกพอใจก็กดแชร์พัชชาแหน่เด้อพี่น้องจ๋า ไผอยากสั่งก็ได้เด้อ ช่อนาคแบบนี้ไผอยากสั่งก็สั่งพัชชาได้จ้ะพี่น้องจ๋า เอาไปประกอบเองเนาะ อืม นี่จ้ะ เป็นจั่งใดก็ติชมเข้ามาว่าถืกอกถืกใจพี่น้องบ่ คันว่าเบิ่งแล้วถืกอกถืกใจพอมกพอใจก็ฝากพี่น้องกดแชร์พัชชาแหน่เด้อจ้ะ สำหรับคลิปนี้สิได้ขอตัวอำลาพาจากไปก่อนจ้ะ พบพ้อกันคลิปหน้าจ้ะ อยู่ดีมีแฮงเบิดสุผู้สุคน บ่ให้เจ็บบ่ให้ไข้บ่ให้จนจ้า ไปแล้วจ้ะ สวัสดีจ้า